ริญถวายปู่ 50,000 บาทเนาะค่ะ แล้วก็ให้แม่ครู 10,000 ค่ะ สาธุ
สาธุ สาธุครับ
มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานเนาะค่ะ เพิ่นร่วมบุญมาตลอดเนาะค่ะ คุณนวรัตน์ค่ะ ทุกคนล่ะค่ะ ที่ร่วมบุญมาสิน้อยสิหลายก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่หันเฮามีโชคมีหมาน เพิ่นผู้ลางคนเพิ่นก็อยากถวายเป็นก้อนเนาะค่ะ แม่ครูก็สะสมสร้างบุญ นี่ล่ะเพิ่นว่าคือได้ยินนำกัน แต่ว่าได้บ่คือกัน เพราะว่าอยู่กับบุญศีลทานของเฮาเนาะค่ะ ค่ะ แม่ครูก็ให้เป็นแนวทาง แล้วก็เป็นสะพานบุญให้เอฟซีสู่ผู้สู่คนทั่วโลกเนาะค่ะ สำหรับวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 เมษาเด้อค่ะเด้อ ก็สิได้รำถวายที่หอปู่ชีปะขาวค่ะ ก็สิได้เอาไอ้นิดสาธิตทองจันทร์พร้อมกับลุงโลดเพชรธงชัย ทีมงานของแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะเด้อ มาร่วมนำกันค่ะ มาม่วนนำกัน แล้วก็มีการถวายต้นผ้าป่า ต้นมะขามเนาะค่ะ ผู้เพิ่นโชคดีมาวันที่ 7 ก็ได้เด้อค่ะ ยามกลางเว็น แต่ว่ายามกลางคืนเด้อค่ะ เอาเป็นยามกลางคืนเนาะค่ะ ยามกลางคืนมันจะบ่ฮ้อนเนาะพ่อเนาะ มันจะบ่ฮ้อนค่ะ ค่ะ พอนิดแล้วก็มีโชคมีหมานอยู่ ลุงโลดเพชรธงชัยก็ได้โชคคือกันสามตัวเนาะค่ะ ค่ะ กับปู่ก็ลูกหลานมาก็ทยอยให้เรื่อยนั่นล่ะ บ่ได้เป็นก้อนเทื่อเดียวเนาะ ก็ได้ผู้ละเล็กละน้อย สำหรับผู้บ่ทันได้ก็แม่ครูให้กำลังแรงใจเนาะค่ะ ค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวก็ได้เนาะค่ะ ใจเย็น วันนี้ก็สิถวายปู่เนาะค่ะ ทั้งพวงมาลัยสิ งามคักเลย
เนาะ สะอาดดีเลยเนาะ
อากาศทั้งร้อนทั้งหนาว
บัดอยู่ข้างล่างก็บ่ไอขึ้นมาเลย ไอคัน
มันเป็นแอร์เลย แอร์เลย มีน้ำเอาบ่ ใส่บ่ครบสิปู่ ใส่ละ
ครบไปถ่วงนะ
มันบ่ครบ มักโออวดเลยติปู่ มักโอ บ่แม่นโอ แล้วว่ามัก มักโอ สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 นิมนต์ปู่ชีปะขาว ปู่ตา ปู่พรหม ปู่บุญ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้าน เจ้าซอง มื้อนี้ลูกหลานสาธิต พร้อมทั้งเอฟซีสายบุญเพิ่นมาร่วมบุญนำเด้อปู่เด้อ ประทานโชคลาภให้ลูกให้หลาน ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ในวันที่ 16 เมษายน อะ นิมนต์ปู่ตาปู่คือบักข้าปู่พุ่มปู่บุญคุณเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าของสักการะบูชาเทพไทยคือว่าทุกพระองค์วันนี้เป็นวันที่ของมือขาของ5 6 6มัดมือมัดเว้นได้เรื่อง
ครับปู
บัตรคือของมันคือแดดคือห่อนขนาดเรื่อง
ครับ
โอ้อยากมันพักกันตายแดดมั้งเนาะ ไปเฮ็ดบุญหรือพอว่าค่ะ ชมรมคนพิการ ผู้ขาว่ามือกับมือ ผู้หูว่าดือผู้ตาว่ามือนี่แหละลูกนี่แหละบุญจึงทานไผมั่ง การกระทำไผมั่งเกิดขึ้นหมดคือผู้คือคน บางคนมือหนึ่งมือแขนมือขามือหน้าอาจจะบ่มือ ในเมื่อมือหนึ่งเฮามือทุกสิ่งทุกอย่างครบ32ประการเนาะ แขนมือตามือหูมือครบ32ประการ เราต้องคิดดีทำดีบารมีถึงจะเกิดนะลูกนะ ในเมื่อเฮามือโอกาส ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล ยังไม่ช้าเกินไปเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนาะอดีตไม่สำคัญปัจจุบันเราเริ่มใหม่ได้เนาะใช่ไหมเนี่ย
ครับ
มา เด็กมาหาพ่อแล้วเห็นบ่อ๋อคันมันมาบางหันใจ เป๊ะเป๊ะเป๊ะค่ะคือได้เงิน
อันนี้ก็ได้อีหลักได้ทุน
มา ว่าบ่ได้กำไรให้เขาจังเถื่อ วันนี้พ่อสิให้กำไรอยู่เรื่องนี้เด้อ
มันคือรู้จัก
คือได้มาหาพ่ออยู่นะ อย่าว่าถือว่าได้มาคืนว่าได้คืนว่าได้เปิดลูกร้านพอแล้วจะมานั่งได้มาได้เหมือนกันรับขันนี้ก่อนมา
เอามาจำก่อน
มาจับอีกแล้วหมอรับมาจับพออีกแล้วเรื่อง
ครับปู
เรื่องเราเป็นคนดีเลยลูก มาเนี่ยไปหูกะขั้วมาจับพอตลอดนะว่ะบ้าจะเรียกมันเข่าตลอดนะล่ะเรื่อง
ครับ
ผู้นั้นคนบ่คือกันขันก็คือว่ามาจับพอหมายมาขออย่างเดียวหมาย
ครับปู
พ่อก็ให้กึกกึกกักกัก ไปกันขันก็คือ
ครับ
คือบนเป็นร่างคือร่างเป็นบนคือโตตรงออกโตกลับไปกันขันละเรื่อง
ครับ
บ่คือเงือกเด้อเงือกมางามได้มาจำได้พอว่าค่ะ
ครับ
มาจำพ่อว่าตลอดพ่อกับคืนบ่ได้ค่ายบ่ออกนะเรื่อง
ครับ
ก็เรื่องได้ให้นี่ไปเนาะ
ครับ
วันนี้ก็จะให้เหมือนเดิม
ครับผม
ได้ยินข่าววันนี้คือมาร่ำฉลองให้พ่อวันที่7บาท
แม่นครับ
ร่ำมันมวนแล้วลูกเด้อ
ครับ
นี่ขาคือข้างกลางมันคนธรรมดานะ เป็นเทพบุตรคนนี้ เทพบุตรคนนี้คนนี้
ไม่ใช่พระบุตรคนหล่อ
เทพบุตรคนนี้ขาคือคำกัน
โอ้
คักแน่ว่าเยี่ยม
ครับครับปูครับ
ว่ามันคนได้เยี่ยม
เออเออ
ครับ
เขาเขียนว่าเทพบุตรว่าค่ะ
ครับ
แม่อือนะ ไปเทพบุตรชุดรอเป็นเรื่องนึกนะ
ครับ
มือพรสวรรค์ทางเสียงนะลูกเนาะ
ครับผม
ทางเสียงขออย่างเดียวขอให้นึกสุขภาพแข็งแรงก็พออือพ่อ
ครับ ครับผม
ขอให้รับไข่ขาดบ้านเมืองขอให้รับไข่ เพื่อนเพื่อนว่าขันขอให้นึก ร่ำม้วนให้เสียงบ่แหบเด้อพอเด้อสุขภาพให้แข็งแรงว่าขันว่า
สาธุ นับเบิ่งผมในเด้อผมจะไป
คือไปค่ะ
ฮอดอุทัยธานี
คือไปอุทัยธานี
แล้วก็จะขึ้นเชียงใหม่
บ่คือไปไกลแค่
ไกลเติบ
ไกลเติบลูกนะลูกน้องบ่ได้งานหรอกลูกคือรถแล้วลูกเด้อ
เฮ็ด เพราะว่า
นำเบิ่งเด้อ
เอาก็คือ
นำเบิ่งในเด้อ
ว่าบ่นั่งจังไหนคือข้อหมอข้อหมอก็หนารถลูกบ่ถึงบ่
เออ
อยู่แล้ว
ข้อบ่นั่งมันตายจะโดนแล้วก็นี่กัน
ครับ
นะ
นะ ว่าจะโดนแล้วเด้อของดื้อเด้อ
ครับ
ตรงนี้นะคุ้มครองแล้วลูกเด้อเดินทางไกลทางไกลมือคือชักคือคุ้มครองอย่าแรงเด้อหลายก็ลูกแรงลูกอ่ะแรง190กับพ่อ
โอ้
190
แล้วลูกเด้อ
แม่ 190ก็พอ
บอกอีนั่งหล่ะผู้ขับรถแต่190 อีนั่งผมเหี่ยน
อืม
อีนั่งผมเหี่ยนด้วยนะ บ่มีอีนั่งผมหอมด้วยอีนั่งผมเหี่ยน
เรียนบ่ถึงจะเกียร์ดอก
แรงน่ะแรง190จะไปแรงเร็วแรงรถน่ะหูกักบอก
รถผมเรียนหมด140นะ
จะมาพอแล้วเนี่ย
ยังว่าอยู่
แต่ยังว่า 190 190
ยังว่า 190
นี่ละเนาะคนคือหนังเนาะ ปกติมันเรียนอยู่140เด้อพอ นั่งว่าเรียนช้าๆเด้อลูกเรียนช้าๆเรียน190ว่าค่ะ มันมือก็คือพอ190มันคือว่าทะลุเป่าคนคือว่าค่ะ
เว้ยก็ยังว่าผมว่า
ทะลุเป่าคนนี้
140มันก็เรียนดึกๆๆๆๆๆ
ขายมาจากมันมาเยอะ พอเรียน190
อืม
รีบเลย
เรื่อยๆเลย
เนาะมันธรรมดาเด้อ
เอากีบเมฆเลยปู
เขาคือเมื่อควรหมดแล้ว คักเนี่ยเนาะ นึกจำได้ว่า
ครับ
พ่อบอกจะเรียนเร็วบอกอีนั่งผมเหี่ยนนะเรียน190
จ้า
อืม
บ่ลูกเด้อ
ผมจำแล้ว
ค่ะ
เรียน 190กับพ่อ
วางละ 90 ค่ะ
190 กับ
ค่ะ
นั่นล่ะมันจะถึงมาหอกมาถึงพอรู้เข้าใจว่า
190
ค่ะค่ะ
ครับ
คือจะมากราบพระราว่าพ่อก็มือละ
อ่า
แต่จมปากจมคำก็มือละ ถามว่าเป็นยังไงบ้างนายนึกขาคือความจำเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
ถามว่าข้อเข็นเป็นห่างมันมือถามหาโชคหาราบหาโชคหาหมาจะได้ไปเรื่อยๆนะลูกนะ
ครับ
คือมือโชคในทางร่ำปูระ เสียงเพลงเสียงร่ำกอมแฟนเพลงคนมือพรสวรรค์ทางหนึ่งเนาะถือว่าเป็นบุญรู้หรือคือแต่คนมือความสุขมันวันหนึ่ง
ครับผม
เขาคิดกันกับผัวเขามาฟังไอ้นี่แหละ จะอ่อนนะมือเดียวมือคนกอดนี่พร้อมนะ
อ่า
รอตัวเบิ่งดูไหม
ครับ
เออ
อีน่าเนี่ยมันคือหัวงอกกันก็ อยากหอมแก้มนึกจักบาทนึกว่าข้าเกิดมาชาติจะแม่มากหลายว่าข้าแม่บ่นึก
ครับ
มากนึกว่าข้าว่า ว้า เนี่ยไอ้งูเสียงเฮือกนั่นน่ะนึกว่าถูกจริงว่าเขาจะเครือว่าข้า เขาง้องนั่นน่ะ มือละเป็นพ่อสวรรค์แล้วลูกเด้อ
ครับผม
นี่แหละคือไอ้คนหักคนเมืองกาของค้าไอ้มือขาคือข้องกันถามว่า ดวงกิจการงานเป็นไงบ้างดีดีมากเดี๋ยวพ่อจะช่วยนะลูกเนาะ
ครับผม
ช่วยให้มือโขกมือดาบช่วยให้มือโขกมือหวานช่วยให้สุขภาพแข็งแรงช่วยให้มือการมืองาน
ครับผม
ให้รู้ได้ไปเป็นแล้วลูกเด้อก็นึกว่าตายง่ายเลย
จ้า
มันตายยากลูกเด้อ อายุยืนลูกเด้อลูก อายุนี่กูกะว่าเรื่อง
เท่าไหร่ครับปู
เขียนไว้ก็ลืมเออพ่อคือบอกกับพ่อเบาๆอีกนะ
ครับปู ครับปู
ค่ะ
อายุนึกน่ะได้90 ปี
90 ปี
โอ้เจ้า
ให้90ให้ 90 ปีแล้วนึกเด้อ
จ้า
ครับผม
คุณรักจะขึ้นอายุใคร90 ปีพ่อไปพ่อมารู้ได้ลูกพ่อเฒ่าปานใดก็ได้รู้ได้ลูกเด้อ ให้
สาธุ
งานให้อายุมันขวัญยืนได้ลูกเด้อ
โอ้ ตัวฮอด90นี้
อย่ามาเถียง เถียงพออีกแล้ว ที่รถว่าหันกับเถียงว่าไม่โดนเลย190วันนี้ก็ว่า90ถือว่าได้ค่าแล้ว เขาได้กระตามหัวมัน เนี่ยนะมึงเนาะ
สาธุรับรับ
ครับปู
มาเปิดแค่อย่างเงี้ยแล้วเงี้ยน่ะ
รับ รับเอาปูรับเอา
รับเอาโรด90น่ะนะ
ครับ ครับ
คันว่ารับเอากับให้ยืนนั่งผมเหี่ยนะรับเอาโรด
ครับ
สาธุ
เนาะ
ค่ะ
ได้อายุหมายความยืนคือจะมาหาพ่ออีกเข้าใจบ่
ครับ ครับปู
พ่อเบาทำขาดได้เรื่อง
ครับปู
เบาเร็วๆเรื่อง
ครับ
นั่นละ
ได้เรื่องเลยล่ะ
บ่ลืมครับปู
ครับบ่ลืมดอกบ่ลืมดอก
นั่นแหละอายุนี่ละ90
ครับผม
เดี๋ยวปักโรดมากสิก็อายุให้ปักโรดด้วย
บอกแล้วนะ
หัวอ่ะมึงได้กูสิบ้า
ว่ามันโทรมามึงถือลายเป็นไดนิดว่าซั่น เอออ้าย
แต่มึงถือข้อกูบอกว่า
กูถือ
กูจะไม่ถือได้แล้วนี่กูจะไปหาไอ้พ่อใหม่ไหนว่าท่านวัดว่าหนังเนี่ยแบบ
กูถือ บ่อยากมาเลย
ว่าเสียงมากคนเดียวแบบนั้นไอ้หนุ่มก้านยาวรุ่งโรจน์เพชรธงชัย
บ่อยากมา ครับ ถามว่าให้อ้ายไปบ่ว่าซั่น
วันที่7 มาพอ
ก็เลยว่ามันบ่มีรถปี
ก็จังมากก็ได้หรอกแค่โทรแล้วโถ เพราะท่านเอิญรู้ แล้วท่านกูอ่ะ จึงนั่งเขาเปลี่ยนได้ว่าบุ๊กติ๊บพ่อน่ะนะ พ่อให้ติ๊บนั่งเขาเปลี่ยนจำได้พ่อ โดยขนอน ไปว่าท้องเป็นเท่าอยากจูงแขนมันไปเบิ้งบาดมามาหอดเดียวทั้งเท่าทั้งเหี่ยวลืม นั่นเขาแปลกร่างพอจำได้ มาจังสันน่ะเนาะ
ครับผม
ไม่เป็นไร ลูกร้านพ่อก็ถึงจะมาหาพ่อคือเก่านะลูก
ครับ
ก็ถึงไม่แห้งแล้วนี่ก็เอาพ่อรับขันดีกว่า
ครับผมสาธุ
พวงมาลัย
อันนี้ FC นางขันคือดวงแก้วถวายองค์ปู่2,000
บุญ
บาทให้แม่ครู1,000ให้นาคน้อย1,000 บาทโอ้นาคน้อยก็มือกันเนี่ย มีแต่พวงมาลัยใช่ไหม พวงมาลัยมางามคือขาวทำน้อยใช่ไหม เบิ่งดูเรื่อง
ครับปู่
งามเรื่องคือไปแกล้งเอาผู้เรื่องงามไป
ครับ
ว่าหันผู้งามไปก็ไปแกล้งจะเก่าซื้อพึ่งหวะเนาะ
ครับปู่
เนาะ
ครับ
ขอให้นางขันคือเงินดวงแก้วมือโชคมือราบมือโชคมือหมานอายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอ้าวพ่อรับให้เดี๋ยวเด้อ เอาโชคมันรำด้วย หึงหึงต่อไป อันนี้ นอขอนาวรัตน์บุรีเจริญถวายองค์ปู่50,000 บาท
ครับ
หัวใจสลายอยู่
ครับปู่
ว่าหนาวอะไรก็เก่าก็อึ้งน้ำนวรัตน์เด้อ ให้แม่ครู10,000 บาทปะท้อแม่ครูได้ค่าน้ำมันเลย1,000 10,000แม่ครูคือได้หลายครับ แบ่งก็พอค่ะก็จะหาพัน เนาะกินหัวคิวนะ เนาะ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นางนวรัตน์บุรินทร์จะเริ่มขอให้สุขภาพแข็งแรงนะลูกเด้อถูกกายถูกใจคือได้ทำบุญมีความทุกข์หลายว่าทางว่าเนาะ
ครับ
มีความทุกข์ร้ายคือได้ทำบุญมีความทุกข์คือเห็นแม่คู่พาลูกร้านเห็นพาลูกร้านค่ะติดตามอีพอตลอดใครจะว่าอะไรก็ช่าง ลูกไม่สนใจวันนี้ถวายไปและ ให้ลูกมือโชคมือราบมือโชคมือหวานอึ้งนางนวัดพ่อก็จะให้โชคเหมือนกัน มือหนึ่งทั้งรับมือหนึ่งนะ ยืมทั้งรับมือหนึ่งนะ
ครับปู่
ให้ไปลงทุนเลย ในเมืองอึ้งนางนวรัตน์ ถ้าฟ้ามาพ่อก็ให้ติ๊กไปเนาะ ให้ติ๊กอึ้งนางนวรัตน์แค่70 บาท70 บาทวันนี้นะ 70 70นะลูกนะให้70นะ
ครับปู่
เอาโชคมันรำด้วย บาทนี้ นายอุดมมุ่งสมัคร พร้อมครอบครัวนางสาวน้ำตาลเนาะนาลือเด็กชายอดิเทพมุ่งสมัคร ถวายองค์ปู่15,000 บาท ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพละหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ เจริญเจริญเจริญทุกผู้ทุกคน ร่ำรวย อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องแตงโมพารวยไร้ผู้ไร้คนไร้คือเสียงเรียงนางรวมบุญรวมกุศลเข้ามา ขออวยพรให้ลูกให้ร้านมือโฉกมือราบมือโฉกมือไม้ทุกผู้ทุกคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกวันทุกวันสำหรับวันนี้มี70แล้วก็มี80ด้วยนะลูกนะ70และ80นะลูกนะ
ครับปู่
เอาเขียนให้เขาบอกเขามา
ครับ ครับ
อันนี้ของใคร อันนี้นางตุ๋ยโชคบัณฑิตขอถวายองค์ปู่ 1,000 บาทขอจากปู่จากอีหยังขอถวายปู่ 1,000 บาทขออีหยัง
ขอพรจากปู่เขียนว่า
ขอจากปู่ค่ะขออย่างจากปู่
ขอพรจ้ะ
ขอพรก็คือให้พรนั่นแหละขอจากปู่พ่อกับวงหรือนักแตงโมทำไมหลงหน้าหลงหลังทำไมบ่ทันเข่าก็ยังหลงอยู่นะอีนักแตงโมก็ได้ขอให้นางตุ๋ยโชคบัณฑิตเด้อขอให้มือโชคมือรักมือโชคมือหมายสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลง้อขอให้ท้องไหลมาขอถึงวิ่งให้ผ่านให้พายออกไปแล้วลูกเด้อขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกวัน
ค่ะปู่
ขอให้ถูกนะลูกนะโอ้ยมาขับมาเนี่ยนะอีพอก็ได้
นั่งผมเหียน
ผมเห็นผมเห็น
อันนี้ของใคร
ผมเห็นเขาถือ100
พ่อโอ้ยผมเหียนว่ะ มาขับมาเนี่ยนะผมเหียนว่ะ ฉายาผมเหียนนะ ผู้ติดตามน่ะ
ผู้จัดการปู่ผู้จัดการ
ก็ช่างเขายืมนะว่าถอดนะ ไม่ทันถึงคิวยืมเนาะ อันนี้ของอื่นนางผมเฮี้ยมขอถวายองค์ปู่ตาสักการะบูชาเทพไทยเทวาทุกพระองค์ที่พอโอ้ยมาถึงจะมาขับอ่อนมาคู่หลาย จังมันผู้จบผู้งามผู้ดีเรื่องนอกเขาอย่างเรื่อง
ครับปู่
ว่าแค่ขาอ่อนอีแม่แค่ว่าค่ะ
ครับ
เอาจังคืออีพอขอน้ำใดบ่ว่าแข่งขอให้ผู้ขามือโขกมือรักมือโขกมือหมันได้บ่ว่าแข่งอีนักผมเหี่ยงบ้านเนาะลูกเนาะ ถามว่าข้อเข็มเงินหายไหมมือถามหาโชคหาเราจะได้เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอนะลูกนะพ่อคือให้ไปเรื่อยๆอีนักผมเหี่ยง เอามือหนึ่งวะ
เอาค่ะเอา
เอาค่าน้ำมันนะลูกนะ
ค่ะ
ได้เรียนที่ถูกแล้วเรียนบ่อยๆเข้าถึงแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ได้เรียนที่ถูกเรียนว่าเก่าคือพ่อได้ไปเกินนะเกินน้ำเพราะอะไรนะ เกินน้ำเพราะอะไรหรือเขาจับนะ
เกินนี้บ่ได้มาปู่
ค่ะค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้อง190 อย่างเดียว
ห้ามเกินห้ามเกิน
190อย่างเดียวนะเยี่ยม
ครับ
ค่ะ
คือนั่งผมเหื่อน
ให้เดินทางเวลาใดล่ะปู่
มือหนึ่งว่ะ
ครับ
มันก็เรียกแต่ใจเลย ก็บอกคนบ่ได้เด้อ เมื่อนั่งมาก็คือพ่อบอกเมื่อกูดัง
โอ้กับปู่
อาบน้ำก่อนได้พอว่ากันห้อนนั่นมาอาบน้ำมาเรื่องจะโตหลาย
ว่าจ่าปู่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ทักถือเมื่อนั่นนะทำมันถือได้นั่นนะ ทำมันถือพอทำไหน เดี๋ยวนี้พ่อเป็นกระหักเลยนั่นก็เป็นกระหักพอข้างบ้านเนาะ นั่นใครจะเขาถือกลับอื้อนั่นน่ะ แวะเติมน้ำมันจะได้มือเด้อ หูจักว่าคือน้ำผมเหือ
ค่ะ เติม
แวะเติมน้ำมันวันนี้สำหรับวันนี้โอ้ช่วงบ่ายๆนี่หรือ
ช่วงบ่ายๆติปู่
เอาให้มันทันเด้อเติมน้ำมันน่ะน้ำมันให้มันเหลือหน่อยลูก
ช่วงบ่ายน้ำมันลงติปู่
น้ำมันขึ้นกว่า
น้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้น
น้ำมันขึ้นก็คือพระว่ามันคือมันเขาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ครับปู
เออให้เอื้อนั่งผมเงินไปเติมสัก17 บาท
17 บาท
17 บาท
17 17 17 บาทนะลูกนะ
มื้อนี้ตอนบ่าย่เร็วๆเด้อ
ช่วงบายๆนะลูกนะช่วงบ่ายนะเร็วๆมันบ่ทันแล้วน้ำมันมันขายดีคือใจ
สิบ่ทันน้ำมันเด้อ
จัดให้พิเศษเอาที่ปูนี่
คือละช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายนะลูกนะจะลืมจะลืมเออว่าเป็นนะ
ครับปู
สา
สาธุสาธุครับ
ถูกมันร่ำรว้ยแล้วลูกเด้อ
ธุโอ ขายาวขายาว
อีนางก้านยาวว่ะ
จ้าปู่
เอาอีนางก้านยาวว่าไง จะรำวันไหนวันที่เกิดได้นะ
คารวะปู่ จ้าปู่
รำได้เนาะใส่ชุดขาวนะตามที่พ่อสั่งแล้วแหละ
จ้า จ้า จ้าปู่
ถ้างั้นพ่อเอาคืนหมดนะถ้าไม่รำอ่ะ
อุ๊ย จ้ารำจ้าปู่
เออเดี๋ยวบาทคือบาทเลยเนาะเออตกลงว่าจะรำเนาะลูกเนาะเออรำคารวะเชิงขัดขือแล้วลูกเด้อครูบาทมือของเฮาข้างเฮาบ่คือเฮากับบ่ได้หรือของงูนี่มันมาคู่กัน
จ้า จ้าปู่ จ้า จ้าปู่
เนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงติดตามตัวเราเหมือนเงานั่นแหละเนาะ
จ้าปู่
เอออ่ะขอให้มือโชคมือราบมือโชค
ส
สาธุสาธุสาธุ
มือหมานนะอือนางก้านยาวนะลูก
าธุ
ส
นะ
ส
าจ้าปู่
อาจจะลืมจะลืมลูกมา
าธุ
อือนางกระต่ายหรือว่าอือนางกระต่าย อือนางกระต่ายหรือว่าตายหายใจได้นิดเดียวอีพ่อมันไม่มีทุนนะอีพ่อจะทำยังไง แต่ว่าเป็นหยังดอกแล้วพอถือคอยลูกพี่ลูกพี่แกหน้าอือนางกระต่ายอยู่แล้วลูกเด้อ เออแต่ว่าจะร่างขวยมันร้อนผู้หายกระตามมาลูกเนาะ เออตามสังขารแหละลูกคนเกิดมาผู้หายแต่ว่าแต่ผัวรอ เอาแต่คือให้ผัวอือนั่ง กระตาแสดงหนังเออคู่กับบักเขือเออ ผู้ใดคือรักเล่นกว่ากันวะเนาะ คือนั่งกระตาคือถ่ายเออโอ้ได้ผัวรอก็แบบ
เป็นนางเอกปู
แต่ว่าคือได้น้องนั่งกระตานั่งกระตาเท่าเด้อเดี๋ยวไปเท่าเด้อ มาเขาผู้หายว่าเขากล่อง เออคือให้เดินพึ่งของ เงือกหนังไหม เงือกหนังทอมหัวใจว่ะ
ขอ
ขอทอมหัวใจหัวใจหัวบ่ลูก
ขอ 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 เริ่มใหม่ได้บ่ เริ่มใหม่ได้บ่
เออ
แล้วก็อ้ายขอซ่อมใจ
บ่ไอ้ทอมหัวใจแม่หัวใจหัว
อ้ายขอซ่อมใจ
หัวใจ
อ้าย
โอ้ไอ้ขอทอมใจ
ครับ
โอ้แสดงว่านั่นคือหัวใจหัว ต้องเอาอะไรไปนั่งก็เนี่ยไอ้ขอเข้าใจเนาะ
ขอซ่อมใจ ครับ
หาพระเอกขึ้นมาเดี๋ยวหาพระเอกก็ท่านถึง
ยิ้มเป็นแล้ว
อ้าวเข้าใจ หาเป็นพระออกพระเอกผู้หาย
เอาปูรอดเอาปูรอด ปูไปแสดงให้แน่
คือได้ยืมมายืมมาคือได้ เออต้องหาเงินได้เงินรุ่น รุ่นนี้เมื่อเชียวก็รุ่นนี้ แม่เนาะคือพ่อกระดาษเนาะเออคือนักกระจาเดี๋ยวพ่อคือเจรณาแล้วเนาะ หมดยัง มาทางนี้ว่ะ มาทางนี้มาเร็วเร็วเร็วด่วนเร็วคนดังน่ะ นายธันวาแมวหนังเอาแมวขึ้นนั่ง